สวัสดีครับ Thailand Bangkok Countdown นะครับ ปีนี้เซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยจัดนะครับ สิบเจ็ด แลนด์มาร์คนะครับ สิบหก จังหวัดนะครับ คาดว่าจะมีคนเข้าร่วมงานทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะครับทั่วประเทศนะครับ แล้วก็จะมีคนติดตามทางไลฟ์ทางโซเชียลมีเดียมากกว่า ห้าสิบ ล้านคนครับ
ค่ะความยิ่งใหญ่ของปีนี้แตกต่างจากปีก่อนๆยังไงบ้าง
ปีนี้เนี่ยเราทำเป็นเรียกว่า Original Countdown นะครับ Bangkok Countdown ที่ Central World เนี่ยเราจัดมาเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่มีคนสามารถเข้ามาร่วมงานได้มากที่สุดในประเทศไทยนะฮะ โดยใช้พื้นที่กว่า สองหมื่นห้าพัน ตารางเมตรนะครับ จุคนได้ สองแสนห้าหมื่น คนนะครับ เป็นสถานที่เขาดาวกลางเมืองที่มีคนเยอะที่สุดนะครับ ปีนี้ไฮไลท์ก็คือว่าเราจะมี brand ambassador นะครับของเราในการที่จะกระจายเขาดาวทั่วโลกคือหลินออมนะครับ แล้วก็ฟิล์มแอนด์เบกกี้นะฮะในการที่เป็น brand ambassador ปีนี้นะฮะ รวมถึงไอตัวดิจิทัลนะครับ art toy นะฮะ เป็นครั้งแรกที่เราเอา digital art toy เนี่ยมา อยู่ในเขาดาวนะครับ แล้วก็มีการแจกลาบูบูนะฮะ limited edition พิเศษ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ มีการแจก Point One Card หนึ่งล้าน point ในงานเขาดาวปีนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยเรามีศิลปินทั้งหมด สิบสี่ วงนะครับ เริ่มเล่นตั้งแต่ non stop ตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ศิลปินนี่ก็คือว่าจะเป็นสุดยอดของประเทศไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นศิลปินรุ่นเด็กนะฮะอย่าง พิกซี่นะครับ โฟร์อีฟ นะฮะศิลปินดังๆอย่าง บี ยู เอส นะครับ Proxy นะฮะศิลปินที่เป็นแลนด์มาร์กอย่าง Tattoo Color นะครับ Three Man Down นะฮะ Your Boy เอ็กซ์ พี ที นะครับ แล้วก็มีสี่จตุรเทพของเราในการที่ไฮไลท์ของเราก็คือ พี พี Billkin นะครับไอพาริสเจเลอร์นะครับ แล้วก็นนทนนท์นะฮะ ทุกคนจะมาสร้างโชว์พิเศษให้กับเขาดาวปีนี้ครับ
ค่ะคาดการณ์ได้ไหมคะว่าคนจะเข้ามาร่วมงานประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยตามเป้าอะไร ในปีนี้ใช่ค่ะผู้คนที่มาเข้าร่วมงาน
คาดการณ์ ปีนี้คนเข้ามาร่วมงานก็ทั้งหมดในลานที่ CentralWorld ก็คือ สองจุดห้า สองจุด สองแสนห้าหมื่น คนนะครับ แต่ว่าเขาดาวที่เราจัด สิบหก จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยจะมีคนเข้ามาร่วมประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคนครับ
เรามอง mood ของการบรรยากาศจับจ่ายยังไงบ้างอะคะสำหรับปีนี้
คิดว่าปีนี้จะทำลายสถิติที่แล้ว
ปีนี้เนี่ยที่ CentralWorld เองเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เรามีนักท่องเที่ยวมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ที่เข้ามา CentralWorld เราก็อยากให้เขาดาวของเราปีนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งทุกปีก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ mood ของการจับจ่ายเนี่ยคาดว่า traffic จะเพิ่มขึ้นในวันเขาดาวเนี่ยไม่ไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะคาดหวังว่าจะทำลายสถิติในปีก่อนๆมาที่จัดมาบ้างไหมครับ
เอ่อเนื่องจากพื้นที่เรามีแค่แค่ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าก็คงจะจุได้เท่ากับปีก่อนๆก็คือ สองแสนห้าหมื่น คนนะครับ แต่เราคิดว่าทั้งทั้งหลินออมที่เป็น brand ambassador เราเนี่ยกับฟิล์มเบกกี้เนี่ยจะเป็น brand ambassador ที่จะเผยแพร่ Bangkok Countdown ที่ Central World เนี่ยให้เป็น destination ของทั่วโลกนะครับ เพราะว่าน้องสองคนเนี่ยก็เป็นเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่คนทั้งเอเชียติดตามอยู่ครับ
สองจุดห้า นี่พื้นที่ CentralWorld เท่ากับปีก่อนแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านที่ทั่วประเทศนี่มัน
ทั่วประเทศ
มากกว่าปีก่อนไหม
มากกว่าปีก่อนครับมากกว่า
ปีก่อนอยู่มากกว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์นะปีก่อน
ปีก่อนนี่น่าจะประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนครับครับ
ตรงถามนิดนึงค่ะอย่างพื้นที่โซนภาคใต้ตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่มูดมันกระทบบ้างไหมคะหรือยังไงบ้างในช่วง
ก็ไม่มีปัญหาเลยหาดใหญ่ก็จัดได้เหมือนเดิมครับ ไม่มีปัญหาไม่ไม่น่าไม่มีปัญหา
หาดใหญ่จะเหมือนเดิม
ขออนุญาตถามถึงเอ่อมาตรฐานความปลอดภัยในงานนิดนึงอะค่ะว่ายังไงบ้างเพราะว่าคนน่าจะมาเยอะมาก
ครับเอ่อเราร่วมมือกับทั้งทางกทมนะครับทางเทศกิจแล้วก็ตำรวจนครบาลนะครับในการจัดมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยนะครับเอ่อเราเราทำมาเป็นเป็นที่ยี่สิบสี่แล้วนะฮะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับแล้วก็ตรวจอาวุธคอยดูแลความปลอดภัยให้กับคนที่มาร่วมงานเขาดาวเนี่ยตั้งแต่ช่วงช่วงเช้าเลยนะฮะที่เราจะมีการเคลียร์พื้นที่นะครับ แล้วก็ อยากให้ความสำคัญว่าที่นี่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็เราก็มีรถรับส่งนะครับแล้วก็ บี ที เอส นี่ก็ปิดถึงตีสองนะฮะก็สบายใจได้ว่าคนที่มาเขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยสามารถที่จะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยครับ
แสดงว่ามาทางรถไฟฟ้าก็ได้ทางเรือก็ได้ทางรถส่วนตัวก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่าจะเส้นทางไหนจะสะดวกกว่า
ส่วนใหญ่ก็จะ ก็ก็มารถไฟฟ้าก็สะดวกที่สุดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทุกๆปีก็ที่เอ่อคนเอ่อที่มาที่เซ็นทรัลเวิลด์กันนะครับ
ปีปีนี้เรามีขสมกเข้ามาร่วมมืออีกไหมครับ
ปีนี้เรามีขสมกนี่มาร่วมในการที่จะรับส่งเอ่อคนที่มาเขาดาวเนี่ยให้กลับบ้านโดยปลอดภัยด้วยครับ
อืม
มูเอ่อ mood ช้อปปิ้งปลายปีปลายปีนี้ปีนี้ที่ทททบอกครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเราเกินสามสิบเอ็ดล้านคนแล้วนะครับถ้าเราสังเกตเนี่ยโรงแรมทั้งในกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยก็ก็เต็มนะฮะก็รัฐบาลนี่ก็มีการจัดโปรโมทให้กรุงเทพเนี่ยเป็น destination ของโลกล่าสุดที่เพิ่งจัดวิ่งมาราธอนไปเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติและทุกคนก็อยากมาที่เมืองไทยครับก็น่าจะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยก็จะ boost ธุรกิจค้าปลีกของเราในช่วงเดือนธันวาครับ
เอ่อคาดว่างานเคาท์ดาวน์ค่ะจะกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจท่องเที่ยวค่ะเติบโตประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะในไตรมาสสุดท้าย
คิดว่าในยอดของ การเข้าดาวเนี่ยจะทำให้ traffic เนี่ยมากขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สามารถที่จะกระตุ้นการใช้จ่ายให้เพิ่มขึ้นจากเดิมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ฝากเชิญชวนค่ะนักท่องเที่ยวมาร่วมเขาน์ดาวน์
ครับก็ปีนี้ครับเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยจัดงานเขาดาวเนี่ยสิบหก จังหวัด สิบเจ็ด แลนด์มาร์คนะครับทั่วประเทศไทยนะครับอยากเชิญชวนทุกๆท่านเนี่ยฮะที่อยู่แต่ละจังหวัดเนี่ยมาที่เซ็นทรัลได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพก็ให้มาที่เนี่ยฮะ Bangkok Countdown ที่ลาน่าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็คิดว่าจะเป็นงานเขาดาวที่รวมศิลปินทั่วเมืองไทยดังๆเนี่ยนะฮะเล่น non-stop music ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไป พบกับพลุนะฮะที่สร้างสรรค์สีสันสุดตระการตารวมถึงจอ panoramic นะฮะที่จะเอา art toy digital art เนี่ยเข้ามานะฮะอย่าลืมนะครับว่าคนที่มางานเขาดาวเนี่ยร้อยท่านจะได้สิทธิ์นะฮะ ลาบูบู Limited Edition นะฮะที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนในโลกนี่หนึ่งร้อยตัวนะครับรวมถึงได้รางวัลจาก One Card หนึ่งล้าน point ด้วยนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับถ้า เชิญพาคนที่คุณรักนะฮะมาร่วม moment เขาดาวด้วยกันที่เซ็นทรัลทุกสาขาครับ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอ insert ก่อนนะ
ครับครับ